ซึมอยู่นะกัมพูชาได้แต่มองตาปริบๆบอลซีเกมหนนี้อย่างเดือดเวียดนามบอกพวกกูแข็งแกร่งเหมือนญี่ปุ่นด้านช้างศึกลั่นเจอกันอีกทีรอบชิงไม่เหมือนเดิมแน่ขณะที่อินโดพร้อมตะบันเหงียนส่วนเมียนมาขอสู้สุดใจปิดท้ายที่เมืองทองส่งสามแข้งดังไปสะเทือนเจลีกเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมรวมไปถึงเรื่องราวของเมืองทองกันหน่อยแต่ช่วงแรกนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาคลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับไปเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอลซีเกมกันหน่อยต้องบอกว่าได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยในส่วนของรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก็เรียกได้ว่าเตะต่อเนื่องเลยในวันเสาร์นี้นะครับ การแข่งขันรอบรองชนะเลิศก็จะมีดังนี้นะครับทางฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยแชมป์กลุ่ม เอ จะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม บี อย่างเวียดนามขณะที่ทีมชาติไทยของเราที่เป็นแชมป์กลุ่ม บี เนี่ยจะไปเจอกับที่สองของกลุ่ม เอ อย่างเมียนมานะก็เรียกได้ว่าเป็นรอบรองชนะเลิศที่น่าสนใจนะครับทุกทีมต่างต้องการผ่านรอบนี้เพื่อจะไปคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้แต่กระแสฟุตบอลที่กัมพูชาตอนนี้เริ่มจะเงียบแล้วนะครับหลังจากเจ้าภาพกัมพูชาเนี่ยไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศตามที่หวังไว้ได้นะเล่นเอาแฟนบอลเงียบกริบเลยได้แต่มองดูชาติอื่นแข่งในซีเกมนะครับกระแสฟุตบอลหลังจากนี้เนี่ยคงอาจจะเงียบๆลงนะในที่กัมพูชาแต่ชาติอื่นแบบไทยเวียดนามไม่เงียบแน่นอนนะครับเพราะว่าเราผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะอ่ะแล้วก็ไปเป็นควันหลงหลังจบเกมที่ไทยเสมอกับเวียดนามด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งกันหน่อยเอาจริงๆเกมนี้เนี่ยเป็นผลงานที่ผมมองว่า ไม่ค่อยน่าประทับใจสำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในครึ่งหลังเนี่ยโดนเวียดนามกดค่อนข้างหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับและเกมเนี่ยทีมชาติไทยของเราเกิดข้อผิดพลาดบ่อยนะครับทั้งเรื่องของการจ่ายบอลเรื่องของการครองบอลเรื่องของความผิดพลาดส่วนบุคคลแล้วก็เรื่องของการเข้าทำเกมรุกเกมนี้ค่อนข้างเงียบแต่ก็เข้าใจได้ส่วนหนึ่งตรงที่ว่าทีมชาติไทยเกมนี้โรเตชันนักเตะเยอะนะครับให้โอกาสนักเตะตัวสำรองลงไปเล่นพอสมควร แล้วก็ได้พักตัวจริงและที่สำคัญเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่เกินร้อยเพราะเราเข้ารอบไปแล้วเล่นประคองเพื่อจบแชมป์กลุ่มนี่คือเป้าหมายที่โค้ชหละต้องการแล้วก็ทำได้ตามเป้าหมายสำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพิสูจน์ทีมชาติไทยคือถ้าเจอเวียดนามอีกครั้งในรอบชิงเนี่ยเกมต้องไม่เป็นเหมือนนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่ทั้งฝั่งเวียดนามต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยพังงาดเลยนะครับหลังจากทำผลงานได้ดีในเกมเจอกับไทยโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยมีโอกาสได้ยิงประตูไทยหลายต่อหลายครั้งล่าสุดนะครับแฟนบอลเวียดนามกลับมาพังงาดอีกหนึ่งครั้งหลังจากก่อนหน้านี้แฟนเวียดนามเริ่มเงียบๆเหมือนกันเพราะว่าในโดฮาครับผลงานไม่ดีทูซิเย่ก็เพิ่งเข้ามาปาฮังซอก็ทำชุดนี้ไว้ดีมากๆก็เลยเงียบๆแต่หลังจากนี้เนี่ยผมว่าเวียดนามกลับมาคึกคักแล้วเพราะล่าสุดคอมเมนต์ที่ทางไทยรัฐเอามาเปิดเผยนะครับเวียดนามบอกพวกเขาแข็งแกร่งเหมือนญี่ปุ่นซะแล้วนะครับเอาไปดูคอมเมนต์กันหน่อยคอมเมนต์เวียดนามบอกว่าแม้ว่าจะเสมอแต่นี่คือเกมที่ดีที่สุดของเวียดนามตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์ จากฟอร์มการเล่นของทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทัพของทูซิเย่บางทีทุกชาติในอาเซียนคงจะแปลกใจนึกว่าไทยกำลังเล่นกับญี่ปุ่นนี่โอ้โหอย่างมั่นแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าครึ่งหลังเราเล่นดีกว่าไทยชัดเจนต่อจากนี้เจอทีมไหนก็ไม่กลัวลุยเลยเวียดนามอ่าเป็นแมตช์ที่เวียดนามทำได้ดีสมควรที่จะได้รับชัยชนะแต่ดันเสมอแต่ตอนนี้ต้องไปโฟกัสในเกมที่เจอกับอินโดนีเซียแล้วเจอกันรอบชิงนะ thailand นี่โอ้โหเรียกได้ว่าแฟนคลับเวียดนามจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับอ่ะก็เข้าใจได้ว่าเขามั่นใจนะวันนั้นเขาเล่นเล่นได้แข็งแกร่งจริงๆแต่เขาไม่ชนะไทยนะถึงแม้ว่าเขาจะจัดมาเต็มเหมือนกันเออก็เดี๋ยวไปรอดูในรอบชิงนะครับขณะที่หลังจบเกมกันหน่อยเอาทางฝั่งเวียดนามกันหน่อยฟิลิปทูซิเย่นะครับออกมาเปิดเผยเขาบอกว่าพอใจกับนักเตะและฟอร์มการเล่นของนักเตะเวียดนามเขาบอกว่าการที่เข้าสู่รอบรองก่อนจะเล่นนัดสุดท้ายเนี่ยทำให้ทีมชาติเวียดนามไม่ค่อยกดดันแต่เจอกับทีมชาติไทยเนี่ยแพ้ไม่ได้แต่อย่างไรก็ตามก็ทำได้ดีอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังที่โชว์ผลงานในเชิงบวกได้ดีนะครับแล้วก็แฟนบอลเวียดนามมาเชียร์กันเยอะเขาภูมิใจในตัวลูกทีมส่วนในรอบรองเนี่ยแน่นอนไม่ง่ายแต่เวียดนามจะต้องเป็นแชมป์ให้ได้นะอันนี้เป็นฟิลิปทูซิเย่ที่เผยหลังจบเกมนะครับจากนั้นไปดูโค้ชละอิสระศรีทะโลกันหน่อยว่ายังไงกันบ้างนะครับพอใจแค่ไหนหลังไทยเสมอเวียดนามเนี่ยโค้ชละบอกเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ตามเป้าหมายคือการจบเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มผลสกอร์ที่ออกมาถือว่ายุติธรรมสำหรับทั้งสองทีมคิดว่านักเตะหลายคนมีอาการล้าทั้งสองทีมมีสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่แต่เกมนี้ทีมชาติไทยได้พักตัวหลักหลายคนก็ถือว่าน่าพอใจเขาบอกว่า อ่าถ้าเกิดต้องเจอกันในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นยังไงเขาบอกว่าคิดว่าเกมนั้นเนี่ยคงจะจัดผู้เล่นแตกต่างออกจากเกมนี้และมองว่าเป็นอีกเกมที่สูสีและสนุกเป็นเกมที่คุณภาพกว่านี้แน่นอน สำหรับการวางแผนในเกมนี้เนี่ยเราได้วางแผนใช้นักเตะคนละครึ่งเพื่อหลายคนได้สัมผัสในจำนวนนาทีที่เหมาะสมแต่มันมีเรื่องนอกแผนเล็กน้อยทำให้ต้องมีการเปลี่ยนบางคนออกก่อนและทำให้สมดุลของทีมค่อนข้างเสียส่วนเรื่องกรรมการเขามองว่าทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือนักฟุตบอลรวมถึงผู้ตัดสินเมื่อผู้ตัดสินตัดสินไปแล้วก็ต้องเคารพเพราะการไปโวยวายก็ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นมาส่วนรอบรองที่เจอกับเมียนมาเนี่ยโค้ชหลาบอกว่าตอนนี้ต้องฟื้นฟูร่างกายก่อนซึ่งทีมชาติไทยก็ได้เตรียมนักเตะสำหรับเกมนั้นไว้แล้วจากที่ดูเมียนมาเนี่ยเป็นทีมที่มีความคล่องตัวสูงและวิ่งสู้ฟัดซึ่งทีมชาติไทยก็ได้ทำการบ้านมาและต้องเล่นในคอนเซปต์ของเราให้ได้นะครับเออรอดูพูดถึงไทยเจอกับเมียนมาแน่นอนไม่ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเมียนมาก็ล้มเจ้าภาพอย่างกัมพูชามาได้นะไม่ธรรมดาแหละ แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามประมาทแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกลับมาเป็นตัวหลักๆเนี่ยผมว่าทีมชาติไทยเอาอยู่น่าจะผ่านเข้าสู่รอบชิงได้นะครับโดยเราจะเตะที่โอลิมปิกสเตเดียมนะสนามจะดีกว่าเดิมหน่อยในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมและเตะเวลา สองทุ่มแล้วด้วยเพราะฉะนั้นติดตามและให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้ สองทุ่มโอ้โหสงสารน้องๆเตะสี่โมงมาสามแมตช์ติดร้อนก็ร้อนแต่คราวนี้ได้มาเวลาที่ดีอ่ะก็รอดูส่วนเวียดนามเจออินโดผมบอกเลยว่าคู่นี้แม่งน่าดูมากและผมบอกเลยนะเวียดนามชนะอินโดไม่ง่ายแน่อินโดชุดนี้เก็บตัวกันมานานและทรงการเล่นดูดีนักเตะมีความเร็วเจอกับเวียดนามมันแน่แต่ผมไม่จับตามองคือเรื่องของการเข้าปะทะกันน่าจะอัดกันหนักพอสมควรสำหรับเวียดนามกับอินโดรอดูนะครับเวียดนามเขาออกมาประกาศศักดาแล้วว่าเขาคือญี่ปุ่นเขาจะผ่านรอบชิงดูซิว่าจะมาตามนัดหรือเปล่าเพราะทีมที่ประกาศไปก่อนหน้านี้อย่างกัมพูชาที่เขาบอกเต็งคว้าเหรียญทองล่าสุดตกรอบแรกและก็เงียบกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับแฟนบอลกัมพูชาดูว่าเวียดนามจะทำได้หรือเปล่าหรือจะต้องไปชิงทองแดงเออรอดูนะครับในคู่นี้นะอ่ะก็ติดตามกันนี่ก็คือเรื่องราวของทีมชาติไทยในการแข่งขันซีเกมนะแล้วก็รวมไปถึงนะครับช่วงท้ายของคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเตรียมนะครับส่งสามนักเตะดีกรีทีมชาติไทยไปร่วมฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้ากับสโมสรอุระวะเรดไดมอนด์นะครับทีมยักษ์ใหญ่จากเจลีกที่เพิ่งคว้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมาครองได้สำเร็จโดยเบื้องต้นเนี่ยทั้งวีรเทพเจริญศักดิ์และกนิษฐ์เนี่ยจะได้ร่วมฝึกซ้อมและทดสอบฝีเท้ากับอุระวะเนี่ยสองสัปดาห์ด้วยกันซึ่งผมมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างมากซึ่งทั้งสามคนเดี๋ยวจะเดินทางไปในวันที่สิบหกเลยก็คือหลังจากจบโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนะครับไปอยู่อุระวะยาวๆแล้วก็ได้ดูฟุตบอลเจลีกด้วย แล้วก็ได้ไปฝึกซ้อมลงอุ่นเครื่องแบบจัดเต็มภาพบรรยากาศเดี๋ยวผมเก็บมาให้เพราะว่าผมไปกับน้องๆทั้งสามคนด้วยนะครับก็จะไปเกาะติดทำข่าวแล้วก็ทำคลิปวิดีโอมาฝากแฟนบอลเมืองทองแฟนบอลในสยามสปอร์ตแล้วก็แฟนคลับใน channel ต้องซุยรอติดตามผมเชื่อทั้งสามคนถ้าเกิดโชว์ผลงานดีๆไปแล้วแบบเอ้ยมันเตะตาแล้วอุระวะชอบเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ได้อยู่ที่นู่นด้วยนะครับแต่ผมเชื่อว่าทั้งสามคนน่ะ ไปญี่ปุ่นไปฝึกซ้อมแบบเนี้ยกลับมาแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนทั้งเจริญศักดิ์เอกนิษฐ์แล้วก็วิรเทพป้อมพันธ์รอดูกันได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมไปเชียร์เมืองทองนะจะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมรับการมาเยือนของราชบุรีในวันนี้นะเวลาหกโมงเย็นก็เป็นฟุตบอลไทยลีกนะสุดท้ายของฤดูกาลไปร่วมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับทัพกิเลนผยองกันได้นะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ใน channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่มห้ากรัมเพียงแค่เจ็ดสิบแคลเท่านั้นนะครับมีสองรสชาติได้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่สิบสองบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้ยังมีของพรีเมียมคอลเลกชันใหม่นะครับไปรับกันได้เพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบสามร้อยบาทเนี่ยนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยสวัสดีครับ